สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับทำสวนให้ง่ายสไตล์สวนกิติธรา วันนี้จะมาพูดเรื่องฝ้า เวลาเราปลูกผักสลัด มันเกิดขึ้นเพราะอะไร สาเหตุอะไรบ้างที่มันทำให้เกิดฝ้า ต้องออกตัวก่อนนะครับว่าอย่างผมทำผักไฮโดรเนี่ยผมไม่เคยมีการวัดค่าน้ำผมปลูกน้ำประปา น้ำธรรมชาติ น้ำบาดาล แน่นอนครับ มันก็จะมีน้ำที่ทำให้เกิดฝ้าก็คือน้ำประปา และมันจะมีรูปแบบอื่นที่มันทำให้เกิดฝ้าได้ด้วย เดี๋ยวผมจะมาอธิบายในคลิปพร้อมแนวทางการแก้ไข หรือจะเก็บฝ้าไว้ได้ไหม ก็มาดูครับ เดี๋ยวอาจจะอธิบายให้ดูขออนุญาตสลับกล้องครับผม อันนี้เพิ่งปลูกนะฮะ ดูตรงนี้ก็ได้ คือการเป็นฝ้ามันไม่ต้องรอให้ต้นโตหรอก มันจะเกิดตั้งแต่ต้นเล็กๆนี่แหละ นี่ฮะ มันไม่มี คือฝ้าเนี่ย ลักษณะของเขาก็จะมีเหมือนเราเอาน้ำมันไปหยดใส่ มันก็จะเป็นคราบ บางทีก็จะหนา หนาบ้าง บางบ้าง ในส่วนของผมเนี่ยที่เจอมันจะมีน้ำประปา ผมมองว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่ามีคลอรีนหรือเปล่า เติมปุ๋ยไป 4-5 วันก็จะมีฝ้าขึ้นมา อีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเพื่อนๆเจาะรูเยอะแล้วเอากระถางเอาไม่ปลูก สมมติว่าเคยเจาะ 11 แล้วปลูก 8 รูที่เหลืออยู่มันทำให้แสงส่องเข้าไป ตรงนี้ก็มีโอกาสทำให้เกิดฝ้าเหมือนกัน วิธีก็คือปิดรูนั้นไว้ แต่น้ำประปาเนี่ย เพื่อนๆหลายคนอาจจะคิดว่าพักน้ำสิ ก็พักครับ ผมทำมาตั้งแต่ปี 2017 ผมก็ต้องเคยมีพักบ้างเลยครับ แต่ผมบอกก่อนครับว่าผมอยู่บ้านนอกเนี่ย การเติมคลอรีนอาจจะไม่เหมือนเพื่อนๆที่ประปาในตัวเมือง เพราะว่าอารมณ์ที่เขาอยากใส่คลอรีนเยอะเขาก็ใส่เยอะเลย บางทีก็ไม่มีคลอรีนมั้ง อาจจะไม่ใส่ก็ไม่มีฝ้า บางทีก็มีฝ้าหนา ดังนั้นการพักน้ำหรือไม่พักน้ำ ถ้ามันจะมีฝ้า ผมมองว่ามันก็มีอยู่ดีนั่นแหละ แต่ถ้าพักได้ก็ดี แต่ผมไม่พักหรอก ผมปลูกไปเลย ถ้ามีฝ้าก็แค่ใช้ฟองน้ำปาดฝ้าออกแค่นั้นครับ ถ้าเราตักมันจะแตก ไอ้ส่วนแดดโดนฝ้าเกิดขึ้นเพราะอะไร เราไม่ต้องไปอยากรู้หรอกครับว่ามันมีสารตัวนั้นตัวนู้นตัวนี้ คือถ้ามันมีฝ้าก็แค่ปาดออกแค่นั้นครับ เก็บไว้ได้ไหม เก็บไว้ก็ได้ครับ มันไม่ผิดหรอก แต่ว่ามันจะทำให้ผักโตช้า ช้ากว่าที่ไม่มีฝ้าแน่นอน ตรงนี้ไปทดลองดูได้ไม่ต้องเชื่อผมครับ ถ้าฝ้าหนาๆมีผลไหม มีครับ เพราะฝ้าเนี่ยมันจะไปอุดรูรากของเรา ยิ่งหนามาก บางทีหนักๆเลย ฝ้าหนาๆ อากาศร้อนๆเนี่ย มันจะทำให้ผักเราเนี่ย รากเหลืองแล้วก็ค่อยๆตาย อันนี้ก็มีส่วนเหมือนกัน ดังนั้นถ้าฝ้ามันเกิดขึ้นก็แค่ใช้ฟองน้ำปาดออก ถ้าตักฝ้าจะแตก พอมันแตกเราก็จะจัดการยาก มันก็จะขึ้นมาใหม่ หรือเพื่อนๆหลายคนมีฝ้าก็คนๆไปเรื่อยๆให้มันจางหาย มันไม่หายไปไหนหรอกครับ มันก็จะเป็นฝ้าคืนนั่นแหละ ดังนั้นใช้ฟองน้ำปาดออกจบง่ายๆ แบบนี้ปรับใช้เอานะครับ ผมทำแค่นี้กับเกี่ยวกับฝ้า วันนี้ก็เลยมาอธิบายเรื่องฝ้าให้ฟัง ไม่ยากครับ เก็บไว้ ถ้าฝ้าบางๆ เก็บไว้ได้ครับ แต่ว่าถ้าไม่มีฝ้าแน่นอนครับ มันดีกว่าการมีฝ้าแน่นอน วิธีการจัดการหลายๆคนอาจจะมีการเติมนู่นนี่นั่น เติมออกซิเจนเอามีเพื่อนคนนึงแนะนำผมมา ก็ดีนะครับ คือเขาเอาออกซิเจนตู้ปลาเนี่ยฮะหย่อนไปแล้วก็ปั๊มใส่ฝ้าก็จางหาย อันนี้สำหรับเพื่อนๆที่ทำปริมาณไม่เยอะ ก็เอาวิธีนี้ไปจัดการได้ เพราะเขาเพื่อน ก็แนะนำมาดีนะครับว่าเอาลองเอาตัวนี้เนี่ย ไปแนะนำกับคนอื่นดูได้นะ เพราะว่าเขาใช้และได้ผล ออกซิเจนตู้ปลามาหย่อน ก็โอเคสำหรับเพื่อนๆที่ปลูกจำนวนน้อยๆทำได้ แต่ถ้าปลูกปริมาณอย่างผมปลูก 3 วันครั้ง ครั้งละประมาณ 40 กล่องเนี่ย ผมถ้าอย่างนั้นผมก็ไม่ไหวเนื่องจากเวลาด้วยอะไรด้วย ผมก็จะใช้วิธีการเอาฟองน้ำปาดออก แต่ที่สวนเนี่ยไม่เป็นหรอกครับ มันจะเป็นที่บ้าน เพราะที่บ้านผมใช้น้ำประปาปลูก และลูกสวนหลายคนก็ปลูกน้ำประปา เพราะอยู่ในตัวเมืองก็ปลูกน้ำประปาอยู่แล้ว การมีฝ้าก็เป็นเรื่องปกติสำหรับการปลูกผัก แต่ไม่ต้องไปกลัวครับ มีก็แค่เอาออกแค่นั้นนะครับ จบง่ายๆ ไม่ต้องไปเติมอะไรให้มันยุ่งยากให้มันเปลืองค่าใช้จ่ายเราหรอกครับ ปาดออกจบหมดปัญหาผมทำแบบนี้ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา สำหรับวันนี้สวัสดีครับ